สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปกันที่ไหนคะไนท์
วันนี้จะพาไปศึกษาและทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงการ เอส ดี จี ที่
งานไทยเที่ยวไทยครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนจะไปดูงานกันนะคะ เรามาทำความเข้าใจกับ เอส ดี จี เอส กันก่อนดีกว่าค่ะ เอส ดี จี เอส นะคะ ย่อมาจากคำว่า
Sustainable Development Goals.
หรือเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีข้อปฏิบัติเพียง สิบเจ็ด ข้อค่ะ ณ ปัจจุบันมีหลายประเทศนำไปปรับใช้แล้วนะ เพื่อแก้ปัญหาโลกและสร้างความยั่งยืนให้กับมนุษย์ และสิ่งแวดล้อมภายในปี สองพันสามสิบ อ่าถ้าเข้าใจกันแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับ เอส ดี จี เอส กันเลยเริ่มด้วยการขยะสิ่งทอและบริโภคอย่างมีความรับผิดชอบ
ด้วยการลด
ซึ่งตรงกับข้อ สิบสอง การบริโภคและผลิตอย่างยั่งยืนต่อด้วยลดปัญหาการทำประมงเกินขนาด
ต่อ
ซึ่งตรงกับข้อ สิบสี่ การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรทะเลและทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน มาต่อกันที่การใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อโลกกันบ้างค่ะ นั่นก็คือผ้าขนหนูใช้แล้วทิ้ง ซึ่งตรงกับข้อที่ สิบสอง การบริโภคและผลิตอย่างยั่งยืนรักโลกกันแล้วมารักตัวเองกันต่อดีกว่าค่ะ
ยืน
กับการจองทริปเที่ยวและหาของอร่อยในพื้นที่ต่างๆ ซึ่งตรงกับ เอส ดี จี เอส ข้อที่ แปด สิบเอ็ด และ สิบสอง ค่ะ เที่ยวและกินอย่างมีจิตสำนึกอย่าลืม เอส ดี จี เอส นะคะ